ส้มๆขาวๆนะครับ แล้วก็ ชุดสีน้ำเงินก็ชมรมอาวุโสเชียงใหม่นะครับ สกอร์อย่างนี้ก็เป็นงูกินหางในสาย A นะครับ สายนี้นะครับ วัดกันนัดที่2ครับ <coughs> ก็จะเป็น ทุ่งโฮ้งพบกับออคิดแล้วก็ แทงทะลุตามช่องครับ ออคิดเชียงใหม่ก็พยายามที่จะ ตีไข่แตกให้ได้ก่อนนะครับ ช่วงเวลาที่เหลือของครึ่งหลังนะครับ เก็บบอลก็อยู่หน้าประตูของ คือนำ2-0ครับนี่ครับชุดสี ม่วงน้ำเชียงใหม่ ไปเองหรือเปล่าครับ แต่ตรงกลางประตูนะครับ ยิงชนนะอ้าวครับ กิดทุ่มเลยครับ โอ้โหอ้าวแล้วนี้ ได้ วางเขายิงขวาเข้าขวาแล้วครับโอ้โหครับเพื่อน